สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะตอนนี้ผมได้ เดินลุยโคลนลงมาอยู่ที่กลางหนองเล็งทรายครับ เดี๋ยวจะบอกคือท่านผู้ชมได้รู้ครับว่าเหตุผลที่ผมลงมาตั้งหลุมนี่ เพราะอะไรอย่างนะครับ นี่ผมกำลังเดินต่อยตัวห้อยตีนของ แม่จันนะฮะ นี่ฮะ แม่จันเปิ่นออกมาหากินเนาะ ในหนองเล็งทรายน้ำแห้งนี่เปิ่นมา หากินด้วยวิธีการ ซ่อนแสะกะ นี่ ผมก็เลยขออนุญาตเดินลงมาพอ แม่จันกำลัง มาหาป่าครับ นี่ เดินค่อนข้างทุลักทุเลอยู่นะฮะ ผมเดินตัวแม่เปิ่นบาตันเนาะ เปิ่นเดินคล่องขนาดครับ นี่ฮะ เปิ่นนำแม่นาปุ้นแล้วเนาะ แม่จันนามสกุลอย่างนี้ใจผมก็ที่ผมทำกี้เนาะ เดี๋ยวผมหาทางเดินตุ้ยแม่จันไปก่อน ผมได้หันแม่จันเสาะป่ามาหลายครั้งหลายวันแล้วครับเพราะ ผมเห็นตั้งแต่ที่ผมมาทำ สนามฟุตบอลเนาะที่หนองเล็งทราย แล้วก็หันแม่จันเปิ้น เอาแซะมาซ่อนป่า หากินด้วยวิธีดั้งเดิมสมัยเก่าครับ ก็มีน้อยคนแล้วที่หากินด้วยวิธีนี้ส่วนมากเปิ้นก็ไปหากิน ป่าจับป่าใหญ่น้ำลึกกัน แต่แม่จันเปิ้นอายุนักแล้วนะครับเปิ้นก็ยัง ออกมาหากินด้วยการซ่อนแซะซ่อนป่าซิวป่าน้อยอยู่ แล้ววันนี้บังเอิญผมขี่มอเตอร์ไซค์มา เจอ แม่จันเปิ้นกำลังกำแซะเดินออกมาพอดี ผมก็เลยขอตัวเปิ้นมา เพื่อ มาดูวิธีการหากินของเปิ้นเนาะ แต่ตอนนี้นี่รู้สึกว่า ประสบการณ์ของแม่จันนี่สุดยอดจริงๆ <laughs> เขาจะเดินตัวเปิ้นลำบากครับเนี่ย สังเกต นี่ครับ ผมว่าจะมาเก็บภาพ ตอนเปิ้นเสาะป่า ด้วยกันซ่อนแสะเห็นสักหน่อยนะ เนี่ยผมต้องเดินลุยโคลนมานะครับเนี่ย ต้องถอดรองเท้าเลยทีเดียวครับไม่ได้เตรียมตัวมาตัววันนี้ เขามาพอครับว่าแม่จันเปิ้น หากินของเปิ้นนี่เปิ้นมาเสาะ หากินแบบใดเนี่ย อันนี้คือกลางหนองเลยนะครับ นี่มาถึงละ แม่จันเปิ้นบ่ใครได้ยินนะฮะอู้สื่อสารกันบ่ใครฮู้เรื่องแต่ได้ครับเพราะว่า กว่าจะได้ข้อมูลว่าจื่อแม่จัน นามสกุลใจพรมเนาะอยู่บ้านสันขวางนามสกุลแม่ใจพรมก็แม่ นามสกุลอย่างเหรอ
ฮะ
จื่อแม่จันนามสกุลอย่างเหรอครับ นามสกุลน่ะ
เออ
จันใจพรมแหละ
เจ้า
อ๋อ ครับผม ตามสบายเลยแม่
เออนี่ลุงเนี่ยลม คนปุ่น
และ
ใส่แห้ว
ใส่แห้ว อ๋อมีใส่แห้ว เดี๋ยวเขาจะให้แม่จันเป็น เสาะตามสะดวกของแกเลยเนาะเขาพยายามจะรบกวนให้น้อยที่สุดแหละเขาขอเก็บภาพได้ครับผมขอเก็บภาพ เดินมาใจเวลาประมาณ
มาได้เนี่ย
10 ถึง 20 นาทีครับ
ปลาหมอปลานิล
ปลาหมอปลานิลมีหมดเลยนี่แหละ ส่วนมากได้ปลาอย่างแม่ เตรียมน้ำมาตัวนี่ ส่วนมากแม่ซ้อนี่ได้ป่าอย่างนี้ <laughs> ผมได้ยินเนาะ นี่
ถุงน้ำเอาไว้
เอาห้องสังเกตการเอานะครับนี่
โอ้ถุงน้ำ
มีถุงน้ำมีหอมาตัว ดีก่อนครับ
แม่ อุ้ยแม่ของแม่นี่อยู่บ้านห้วยปุ่น
ครับ อยู่บ้านห้วย
แม่นะ
ครับ
แม่อยู่บ้านห้วยแล้วป่อเมีย ผัวกับเมีย แล้วก็ลูกก็ตายสองคนก็ตายหมด
ไง
อันแม่นะ
ครับ
มีกันแม่ยิงกะ อยู่บ้านของคือเป็นคน ไหนก็ มาเลเป็นสองคนปุ้น
ครับ
มีสามคนประจายสองคนตายหมดประจายนะ
เหลือกันไหมยิง
แล้วแม่ยิงกับอยู่กับสักคน
มีครอบครัวแล้วแหละ เปิดมีครอบครัวแล้วอะไรไหมยิงแหละ
หลานก็ไปต้นแม่ไปแอวพวก
อ๋อมีหลานตัว
หลานนะ
ครับ เปิ่นก็มีภาระของเปิ่นเนาะ
โชค ฮะ
ลูกหลานก็มีภาระลูกก็มีภาระแหละเลี้ยงลูกแหละ
อันนี้หูแม่มดีนะ
ครับ ลูกหลานเปิ้นก็มีภาระของเปิ้นแหละ
เออ
<laughs>
เออน่ะ
ครับ ตามสบายเลยแม่แม่ซ้อเลย เดี๋ยวผมถ่ายคลิปเพื่อครับ
เจอลมนี่ เจอ
<laughs> ครับ ก็เดี๋ยวเขาก็คือเป็นหาปลาเดี๋ยวเขาจะพอวิธีการหาปลาของ แม่จันกันเนาะเดี๋ยวมาดูกันครับผม
ลังขันจากตัวสองสามตัวอยู่นู่น
โอ
วัน้นี้ได้สตังค์นะ ได้แต่ว่าได้วันนี้ได้
อ๋อแต่ว่าได้อยู่แหละ นี่ โจกดีก็ได้โจกบ่ดีก็บ่ได้นะเพราะว่า
ถุงลงไปกัน
การหาปลาก็เป็นเจ๊เอี้ยครับแล้วแต่วันครับวันไหน
แล้วก็แกะกับเนี่ยเดี๋ยวพอลงไป
ปลาได้นักกะได้นักแต่นะถ้าวันไหนบ่ได้คือบ่ได้เลยนะฮะ
ลุ่ม
เดี๋ยวเรามาดูครับว่าวิธีการหาปลาของแม่จันเป็นหามาจะได้พบ หามาเมินแล้วครับด้วยวิธีนี้นะครับ แล้วก็น่าจะหาเกือบทุกวันเลยฮะ มีแสะเหียหนออันนี้เป็นเอาถุงใส่น้ำแล้ว ว่าไว้นี้ ปุ้นเพิ่นก็มี คนมาหาอยู่นะ อ๋อ ปุ้นก็มีเหรอ เพิ่นมาหาปลาหรือมาอย่างครับนี่ อุปกรณ์ อ๋อน่าจะมาใส่ไซครับนี่ ใส่ไซละไว้เนาะ นี่ฮะ นี่ก็ได้ป่าอยู่อ๋อ นี่กลางหนองยี่ถ้าน้ำมาแห้งนี่เข้ามาวัดได้นะครับเพราะว่ามันน้ำจะท่วมเต็มไปหมดเนาะ นี่ครับ อันนี้ผมยืนไทย แม่จันเป็นเสาะป่าสักกำกันเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วง ไวรัสโควิด-19 ครับเปิ้น ขอความร่วมมือ เจ้าบ้านนะพยายามอยู่กับบ้านบดีออกไปเพ่นพ่านที่ไหนเนาะที่แหล่งชุมชนนะเพื่อหยุดการฆ่าแพร่เชื้อนะฮะ แต่ก็มีหลายๆคนเปิ้นหยุดบ่ได้นะเพราะว่าต้องทำมาหากินได้แล้วแหละป่าใช่ไหม โอ้ เนี่ย มีอยู่ครับได้ป่าอยู่ครับ หาเช้ากินค่ำเนาะถ้าหยุดออกหานี่มันก็มีอย่างกินนะครับ อันนี้ วันนี้ผมก็ ลอง ขี่มอเตอร์ไซค์มาสำรวจพ่อเนาะ ว่า
โอ้ สามตัว
สามตัวปลาใหญ่ละ โอ้มอกะ โอ้ได้ปลาใหญ่3ตัว นี่ครับ ก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะฮะ การหาปลานะ นี่ซ่อนแสะเนาะ ใจตีนย่ำตีนไล่ ใส่แล้วบ่ ใส่แห้วได้ห้องก็นี่ <laughs> ครับ น้ำมันแห้งนะใส่แห้วใส่นี่ก็หากินยากครับ เอาผมมาถ่ายคลิปแม่จันเปิ้นซ้อป่าเนี่ยอู้ได้นั่งกันนะแม่ดู ยุบยุบยับยับเนาะ แอปป่ากับหมอไอ้ นี่ ตรงนี้ที่ผมยืนนี่ มันยังพอมีพื้นแข็งยืนได้นะถ้าลงไปยังแม่จันนี่ลมแน่นอนครับ นี่ฮะ นี่วิธีการหาปลาเปิ้นเนาะ ไล่ปลาเข้า แซะนะ ซ่อนแซะนะ นี่วิธีโบราณเลยนะครับนี่คือ วิธีหาปลาน้ำตื้นแบบโบราณเลยครับ เดี๋ยวนี้แบบนี้หันไข่เงี้ยตะได้แล้วครับ
ลม
<laughs> นี่เขามาอยู่กลางหนองเลยนะครับนี่สังเกตดูนะครับรอบๆนี่มันจะเป็น ต้นกกกับดอกบัวนะครับถ้าเป็นหน้ามีน้ำนี่ต้นนี้จะเป็นน้ำเต็มไปหมด เข้ามาที่นี่นี่ยากแล้วครับอันนี้เรายังพอมีพื้นที่เดินเข้ามาได้นะครับ สังเกต นี่คือวิถีชีวิตของชาวบ้านนะฮะ ในการหากินกับหนองเนาะ ผมพยายามถามอายุแม่จันแล้วเปิ้นถ้าบ่ได้ยินนะครับ เปิ้น ผมก็บ่ฮู้เหมือนกันนะเปิ้นอายุเท่าใดแล้วครับ น่าจะนักอะละแล้วครับ ตอนนี้นี่น่าจะเป็น บัวด้วยเนาะ อ๋อสระบัวครับ เอาไทยตัวใหญ่พองก้า ได้ก็จ้ะ ไทยปะตัวใหญ่ครับอันนี้สวะแสะก่อนละ งมหาครับ
ปลาตองไง
ได้เหรอ <laughs> ถ้าว่าได้นะฮะ ลุดไปไงล่ะ ปลาเล็กปลาน้อยนี่เข้าแสะมานี่ได้หมดเอาหมดนะฮะ ท่าทางมันก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะ นี่ฮะ หากินของอู้เข้าแสะละ ปลาเล็กปลาน้อยมันมาคอนอยู่ในน้ำนี่ก็ โอ้โอ้โอ้ ขยับขามาได้ เปลี่ยนจุดยืนนี่ลมเลยนะฮะเพราะว่าหาตีพื้นแข็งนี่ยากครับผมต้องยืนอยู่กับตีครับตอนนี้ ครับอันนี้ก็เป็น วิธีการหากินแบบชาวบ้านดั้งเดิมของเจ้าหนองเล็งซ้ายนะ เดี๋ยวเราพักคลิปนี้ไปอีกก่อนแล้วเดี๋ยวถ้า แม่จันเพิ่นเสาะป่าขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเห็นหัว
ได้นักหรือน้อยต่อได้เดี๋ยวเราก่อยมาว่ากันตั้งหน้าแหมสักคลิปนึงนะครับ เดี๋ยวป้ากันครับคลิปหน้าครับผม
อืม